นี่คือตัวอย่างฮุกภาษาไทยสำหรับเปิดวิดีโอ YouTube ของคุณครับ เน้นอารมณ์ระทึกชวนสงสัย และกระตุ้นให้ผู้ชมอยากดูต่อจนจบ เด็กเก็บขยะธรรมดาคนหนึ่ง กลับได้รับบ้านหลังใหญ่และรถซูเปอร์คาร์โดยไม่รู้สาเหตุ แต่เบื้องหลังของของขวัญนั้น กลับซ่อนความลับที่ไม่ควรถูกเปิดเผยทำไมหญิงชราที่เขาช่วยไว้ถึงกลับมาหลังจากเสียชีวิตไปแล้ว และเพราะอะไรบ้านหลังนั้นถึงไม่มีใครอยู่ได้เกินสามคืน เรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของโชคหรือบุญคุณ แต่มันคือสัญญาระหว่างคนเป็นและคนตาย อย่ากระพริบตา เพราะทุกวินาทีต่อจากนี้ จะทำให้คุณขนลุกจนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ อยากให้ผมเขียนสามเวอร์ชั่นของฮุกสั้นกลางยาวสำหรับเลือกใช้ไหมครับ เด็กชายชื่อนัทอาศัยอยู่ในชุมชนเล็กๆ ริมคลองแสนแสบ ทุกวันหลังเลิกเรียนเขาจะเดินลากถุงพลาสติกเก็บขยะตามทาง มือเล็กๆของเขาเปื้อนโคลนและกลิ่นเหม็นจากขยะที่หมักหมม เย็นวันหนึ่ง เสียงฝนกระหน่ำลงมาจนท้องถนนกลายเป็นลำธาร นัทรีบหาที่หลบฝนใต้เพิงร้านเก่า เขาเห็นหญิงชรานั่งตัวสั่นอยู่ตรงม้านั่งไม้ ผมสีขาวเปียกชุ่มน้ำตาคลอย่ามาคนเดียวเหรอ หญิงชราเงยหน้าช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและกลัว เธอบอกเพียงว่ายายหลงทาง นัทห่มผ้าเก่าให้ยาย พาเดินลัดตรอกแคบๆที่มีแต่แสงไฟสลัว กลิ่นน้ำเน่าจากคลองลอยมาแต่จมูก แต่เขาไม่ลังเลแม้แต่วินาทีเดียว เขาพยายามหาบ้านของยายอยู่นานหลายชั่วโมง ในที่สุดเขาก็พายายไปส่งที่สถานีตำรวจ ก่อนจะเดินกลับบ้านด้วยเท้าเปล่าในความมืด ฝนยังตก รองเท้าขาด แต่ในใจของเด็กชายอบอุ่นแปลกประหลาด เวลาผ่านไปสองปี นัทโตขึ้นกลายเป็นวัยรุ่นขยันทำงานพิเศษ แต่ชีวิตยังเหมือนเดิม อยู่ในบ้านไม้โทรมหลังเล็กกับแม่ จนกระทั่งวันหนึ่งมีรถหรูสีดำมาจอดหน้าบ้าน เสียงเครื่องยนต์เงียบลง ประตูรถเปิดออกอย่างช้าๆ ชายในชุดสูทเดินเข้ามาพร้อมซองเอกสารสีขาว เขายื่นให้พร้อมรอยยิ้ม มีคนฝากของไว้ให้หนู นัทเปิดซอง ข้างในมีเอกสารโอนกรรมสิทธิ์บ้านหลังใหญ่ และกุญแจรถซูเปอร์คาร์คันหนึ่ง เขายืนนิ่งรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น สายลมพัดเบาๆ เขามองไปที่ท้ายซอง มีเพียงกระดาษใบเล็กเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า จากยายที่หนูช่วยวันนั้นยายไม่เคยลืม มือของนัทสั่น ขาอ่อน เขามองกุญแจในมือ เสียงในหัวเริ่มก้อง กลิ่นฝนเย็นๆในคืนนั้นกลับมาอีกครั้ง เขาหันมองรอบตัว ท้องฟ้าครึม ลมแรงจนต้นไม้สั่น และทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากในบ้านหลังใหม่ที่ยังไม่เคยเปิดเข้าไป เสียงนั้นเบาแผ่วราวกับกระซิบ เหมือนมาจากส่วนลึกของบ้าน นัทนิ่ง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เขาเดินเข้าไปใกล้ประตูบ้านหลังใหม่ มือยังถือกุญแจแน่น กลิ่นไม้เก่าผสมกับกลิ่นฝุ่นอับลอยออกมาจากภายใน ประตูส่งเสียงเอี๊ยดเบาๆเมื่อเขาผลักเปิด แสงแดดอ่อนๆจากภายนอกส่องลอดเข้ามา ฝุ่นในอากาศลอยพลิ้วช้าๆเหมือนละอองควัน พื้นไม้ใต้เท้าดังกึกๆทุกครั้งที่ก้าว เขาเรียกเบาๆ มีใครอยู่ไหมครับ ไม่มีเสียงตอบ แต่เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ชัดกว่าเดิม คล้ายเสียงของหญิงชรา นัท ยายอยู่ตรงนี้ เลือดในกายเย็นวาบ นัทหันขวับไปทางบันไดที่ทอดขึ้นชั้นสอง เงาเลือนเลือนเคลื่อนไหวอยู่ตรงปลายบันได หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เขาก้าวช้าๆขึ้นไปทีละขั้น บันไดส่งเสียงเอี๊ยดราวกับจะพัง เมื่อถึงชั้นบนกลิ่นน้ำอบไทยอ่อนๆลอยมาแต่จมูก กลิ่นนั้นคุ้นเคย เหมือนคืนที่เขาห่มผ้าให้ยายตอนฝนตก เขาเดินตามกลิ่นไปจนถึงประตูห้องหนึ่ง ประตูแง้มไว้ แสงจากหน้าต่างส่องลอดเข้ามาเป็นเส้นบางๆ ภายในมีโต๊ะไม้เก่ากับกรอบรูปวางอยู่ตรงกลาง นัทเข้าไปใกล้ กรอบรูปนั้นคือรูปของหญิงชราที่เขาช่วยไว้เมื่อสองปีก่อน แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกไม่ใช่รูปภาพ คือเทียนที่จุดอยู่หน้ารูปนั้น ยังลุกไหม้อย่างช้าๆทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ลมหายใจของเขาหนัก จู่ๆเสียงฝีเท้าดังขึ้นข้างหลัง เขาหันกลับ ไม่มีใคร แต่กลิ่นน้ำอบกลับแรงขึ้น เหมือนมีใครอยู่ใกล้มาก จนรู้สึกได้ถึงลมหายใจเบาๆที่ข้างหู ขอบใจนะ นัท เสียงนั้นนุ่มละมุน แต่แฝงด้วยความเศร้า เขาเผลอถอยหลังไปชนโต๊ะ เทียนดับลงทันที ห้องตกอยู่ในความมืดสนิท หัวใจเต้นถี่ มือสั่น แต่เขายังคงมองไปที่กรอบรูป ในเงามืดนั้นเขาเห็นบางสิ่งสะท้อนกลับ เหมือนดวงตาคู่หนึ่งกำลังมองตอบ ทันใดนั้น แสงไฟทุกดวงในบ้านเปิดขึ้นพร้อมกัน เสียงเครื่องยนต์ของซุปเปอร์คาร์ดังขึ้นเองหน้าบ้าน นัทวิ่งลงบันได แต่เมื่อออกไปถึงลานหน้าบ้านรถกลับไม่มีอยู่จริง มีเพียงรอยยางไหม้ใหม่ๆบนพื้นปูนเปียก เขาหันกลับไปมองบ้าน หน้าต่างทุกบานเปิดออกเอง ม่านสีขาวปลิวไหวราวกับมือของใครบางคน แล้วเสียงของหญิงชราคนนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง บ้านหลังนี้เป็นของหนูจริงๆนะ แต่มีบางอย่างที่หนูต้องรู้ก่อนจะอยู่ที่นี่ นัทยืนนิ่ง ลมเย็นพัดวูบและสิ่งที่ปรากฏตรงประตูบ้าน คือเงาร่างของหญิงชราที่เขาเคยช่วยไว้ในคืนนั้น ยืนยิ้มอยู่ พร้อมดวงตาที่ส่องประกายแปลกประหลาด เหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ในนั้น นัทยืนนิ่งเหมือนร่างถูกตรึงไว้ เสียงลมหายใจของเขาสั่นไหว ขนที่ต้นคอลุกชันเมื่อรอยยิ้มของหญิงชราเริ่มกว้างขึ้นช้าๆ ไม่ใช่รอยยิ้มแห่งความอบอุ่น แต่เป็นรอยยิ้มที่ทั้งเย็นชาและเจ็บปวด ยาย ยายจริงๆเหรอครับ เสียงของนัทเบาจนแทบไม่ได้ยิน หญิงชราไม่ตอบ เพียงก้าวช้าๆเข้ามาในเงามืดของโถงบ้าน เธอสวมชุดผ้าถุงลายดอกสีจาง เท้าเปล่าเปื้อนดิน หยดน้ำค้างยังเกาะอยู่ที่ปลายผมสีขาว ทุกก้าวที่เธอเดินพื้นไม้ส่งเสียงดังแผ่วเหมือนร้องไห้ นัทถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด กลิ่นน้ำอบยังลอยฟุ้งแต่แฝงกลิ่นเน่าบางอย่าง เหมือนกลิ่นจากดินที่เพิ่งขุดใหม่ หญิงชราหยุดตรงหน้าประตูห้องรับแขก เธอเงยหน้าขึ้น สายตานั้นแปลก เหมือนมองทะลุผ่านตัวนัทไปยังบางสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง บ้านหลังนี้ ยายตั้งใจจะให้หนู เสียงของเธอสั่นเหมือนจะร้องไห้ แต่มีคำสัญญาที่หนูยังไม่รู้ นัทพยายามกลืนน้ำลาย ปากแห้ง คำสัญญาอะไรครับ หญิงชราเงียบ สายตาเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นเศร้า เธอยกมือขึ้นช้าๆ ปลายนิ้วเย็นเฉียบแตะที่แก้มของนัทหนูช่วยยายจากความกลัวในคืนนั้น ตอนที่ไม่มีใครสนใจยาย แต่หนูไม่รู้ว่าหลังจากวันนั้นยายไม่ได้กลับบ้าน เสียงนั้นแผ่วเบาจนแทบกลืนหายไปกับลม หัวใจของนัทหยุดเต้นชั่วขณะ หมายความว่า ยาย หญิงชรายิ้ม ดวงตาเริ่มหม่นลง ยายไม่ได้มีชีวิตอยู่อีกแล้วนัท เสียงทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนจะหยุด เขาถอยหลังชนโต๊ะอีกครั้ง ภาพเทียนดับในห้องชั้นบนผุดขึ้นในหัว หญิงชราก้าวเข้ามาใกล้ เธอยื่นกุญแจรถที่เขาได้รับในมือกลับไปให้ หนูต้องขับมันไปที่ที่ยายจากมา ก่อนฟ้าสาง นัทมองกุญแจในมือ มันเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง ลมหายใจกลายเป็นไอขาวในอากาศอุ่น ถ้าหนูไม่ไป หญิงชราก้มหน้า เสียงเธอเริ่มขาดห่วง สิ่งที่อยู่กับยายมันจะมาแทน จู่ๆไฟในบ้านดับวูบ เสียงประตูทุกบานปิดสนิท ราวกับมีมือหลายร้อยคู่ผลักพร้อมกัน เงาดำเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว นัทรู้สึกถึงแรงบางอย่างจับข้อเท้าไว้แน่นจากพื้น เขาพยายามดิ้น แต่แรงนั้นเหมือนดึงให้จมลึกลงไป พื้นไม้เริ่มแตกร้าว และเสียงหัวเราะของหญิงชราก็เปลี่ยนไป กลายเป็นเสียงแหบต่ำที่สะท้อนก้องไปทั่วบ้าน รีบไปสินัท ก่อนที่มันจะตื่นขึ้นหมด หัวใจของเขาเต้นแรง เลือดสูบฉีดทั่วร่าง เขากระชากเท้าออกสุดแรง และวิ่งไปที่ประตูหน้าบ้าน มือคว้าลูกบิดหมุนสุดแรง ประตูเปิดออกพร้อมลมแรงที่พัดกระแทกหน้า ข้างนอกมืดสนิท ไม่มีแสงจากถนน ไม่มีบ้านหลังอื่น มีเพียงรถซูเปอร์คาร์สีดำคันนั้นจอดอยู่เงียบๆ นัทก้าวเข้าไป มือสั่นจนแทบถือกุญแจไม่ไหว เขาเสียบกุญแจเข้า เครื่องยนต์ติดขึ้นทันที โดยที่เขายังไม่ได้บิด หน้าจอรถเปิดเอง ข้อความหนึ่งปรากฏขึ้น ไปที่เดิมที่เราพบกัน เสียงเครื่องยนต์คำราม ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า ถนนค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมืด นัทกำพวงมาลัยแน่น หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เขารู้แล้วว่าคืนนี้ เขากำลังจะขับกลับไปยังที่ที่ทุกอย่างเริ่มต้น ถนนข้างหน้ามืดสนิทราวกับไม่มีที่สิ้นสุด แสงไฟจากหน้ารถฉายเป็นเส้นตรงยาวไปในความมืด เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง เม็ดน้ำกระทบกระจกหน้าอย่างแรงจนมองแทบไม่เห็นทาง นัทเหยียบคันเร่งเบาๆ เขารู้สึกว่ารถเหมือนขับเอง พวงมาลัยขยับช้าๆ โดยที่มือของเขาแทบไม่ได้บังคับ หัวใจเต้นแรง ทุกครั้งที่สายฟ้าผ่าลงมาบนฟ้า เขาเห็นเงาคนยืนเรียงรายอยู่สองข้างถนน ร่างเหล่านั้นนิ่งสนิท บางคนเหมือนกำลังจ้องมองตรงมาที่รถ บางคนเหมือนกำลังยิ้ม และบางคนมีใบหน้าเหมือนหญิงชราที่เขาเคยช่วย นัทพยายามมองไม่สนใจ แต่ทุกครั้งที่ไฟจากหน้ารถส่องผ่าน เงาเหล่านั้นก็ขยับเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกำลังเดินตามรถที่แล่นไปข้างหน้า เขารู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ถนนเดิม นี่คือทางกลับไปยังคืนที่ฝนตกคืนนั้น ถนนค่อยๆพาเขาเข้าสู่ชุมชนเก่าริมคลอง ที่ซึ่งเขาเคยเก็บขยะ ที่ซึ่งเขาเคยเจอยาย น้ำในคลองข้างทางขุ่นข้น มีกลิ่นเน่าแรงจนแทบหายใจไม่ออก บ้านไม้เรียงรายสองข้างทางมืดสนิท ไม่มีแสงไม่มีเสียงคน มีเพียงเสียงเครื่องยนต์ และฝนที่กระหน่ำไม่หยุด นัทหยุดรถตรงสะพานไม้เก่า ที่แห่งนั้น คือจุดที่เขาเจอยายในวันนั้น เขาปิดเครื่อง ทุกอย่างเงียบลง แต่เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีกครั้งในหัว ลงมาสินัท ยายรออยู่ มือของเขาสั่น เขาเปิดประตูรถช้าๆ ลมฝนพัดแรงจนประตูแทบหลุด เขาเดินไปที่กลางสะพาน น้ำในคลองไหวแรงเหมือนมีบางอย่างขยับอยู่ข้างใต้ แสงฟ้าผ่าอีกครั้ง นัทเห็นเงาคนยืนอยู่ปลายสะพาน เป็นหญิงชราในชุดเดิม แต่ใบหน้าซีดขาวเหมือนขี้เถ้า ดวงตาเป็นสีดำสนิท ยาย เสียงเขาแทบไม่ออกจากลำคอ หญิงชราไม่ตอบ เพียงชี้นิ้วไปที่คลองเบื้องล่าง หนูช่วยยายอีกครั้งได้ไหม นัทมองตาม น้ำในคลองค่อยๆแยกออก เผยให้เห็นบางสิ่งคล้ายร่างของคน เสื้อผ้าเก่าเปื่อยยุ่ยพันอยู่กับกิ่งไม้ แสงฟ้าผ่าอีกครั้ง และนัทเห็นชัดเจน นั่นคือร่างของหญิงชราคนเดียวกัน เลือดในกายเย็นเฉียบ หญิงชราที่ยืนอยู่ตรงปลายสะพานหันมายิ้ม ยายอยากกลับบ้าน แต่หนูต้องอยู่แทนยาย ทันใดนั้น แรงลมพัดกระแทกร่างนัทจนเกือบตกจากสะพาน เขาคว้าราวไม้ไว้สุดแรง แต่มือของหญิงชรากลับคว้าข้อมือเขาไว้แน่น ผิวเธอเย็นจัด แรงบีบมหาศาลราวกับเหล็ก นัทร้องออกมา พยายามดึงมือกลับ แต่ยิ่งดึงยิ่งรู้สึกเหมือนถูกดึงลงไป ปล่อยผมเถอะครับยาย หญิงชราก้มหน้า เสียงหัวเราะของเธอกลับมาอีกครั้ง แผ่วเบาแต่ก้องสะท้อนรอบตัว บ้านหลังนั้นเป็นของหนูแล้ว จริงๆนัทเพราะตั้งแต่นี้หนูจะเป็นคนของบ้านนั้น พื้นสะพานเริ่มสั่น แสงฟ้าผ่าลงกลางคลอง เสียงน้ำกระเพื่อมแรงขึ้น มือของนัทเริ่มลื่น แต่ก่อนจะตกลงไป เขาเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรเห็น ในเงาน้ำเบื้องล่าง มีร่างของเขาเอง ยืนอยู่ในบ้านหลังใหม่ กำลังมองออกมาที่สะพานด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ หญิงชรากระซิบใกล้หู ทุกอย่างต้องมีคนแทนที่ แล้วแรงดึงมหาศาลก็ฉุดร่างของนัทตกลงสู่ความมืดในคลอง เสียงน้ำดังสนั่น ทุกอย่างดับวูบ ฝนยังตก แต่บนสะพานไม้ไม่มีใครอีกแล้ว เช้าวันต่อมา รถซูเปอร์คาร์สีดำคันหนึ่งถูกพบจอดนิ่งหน้าบ้านหลังใหญ่ ไม่มีใครอยู่ในนั้น มีเพียงกลิ่นน้ำอบอ่อนๆลอยออกมาจากประตูบ้าน และรูปของหญิงชรากับเด็กชายคนหนึ่ง ถูกแขวนไว้บนผนังห้องรับแขก ใต้ภาพนั้นมีป้ายไม้เล็กๆเขียนว่า บ้านของยายกับนัท ลมเย็นยามเช้าพัดผ่านรั้วเหล็กหน้าบ้านหลังใหญ่ เสียงกระดิ่งลมดังแผ่วเบาเหมือนเสียงหายใจของใครบางคน บ้านทั้งหลังเงียบสงัด แต่ม่านสีขาวที่หน้าต่างยังปลิวไหวช้าๆเหมือนมีมือมองไม่เห็นกำลังสัมผัสมัน คนในละแวกนั้นเริ่มสังเกต ไม่มีใครเห็นเด็กหนุ่มที่ชื่อนัทอีกเลย ทั้งๆที่รถหรูคันนั้นยังจอดอยู่เหมือนเดิมทุกเช้า บางคืนมีคนเห็นไฟในบ้านเปิดเอง ทั้งที่ไม่มีใครเข้าไป แม่ของนัทมาหาลูกในเย็นวันหนึ่ง เธอเรียกชื่อเขาเสียงดังหน้าบ้าน นัท แม่มาแล้วลูก ไม่มีเสียงตอบ แต่เสียงเปิดประตูเบาๆดังขึ้นเอง บานประตูค่อยๆแง้มออกช้าๆ กลิ่นน้ำอบไทยอ่อนๆลอยออกมาแต่จมูก หญิงผู้เป็นแม่ยืนนิ่ง เธอจำกลิ่นนี้ได้ดี กลิ่นเดียวกับที่ลูกเคยเล่าให้ฟัง ยายที่ลูกช่วยชอบกลิ่นนี้ใช่ไหม เธอก้าวเข้าไป พื้นบ้านเย็นเฉียบอย่างผิดธรรมชาติ ภาพบนผนัง ห้องรับแขกยังอยู่ที่เดิม รูปของหญิงชราและนัทแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ตอนนี้ในรูปนั้น หญิงชราไม่ได้ยิ้มอีกต่อไป ส่วนรอยยิ้มของนัทกลับแข็งและเย็นชาราวกับไม่ใช่เขา แม่ขยับเข้าใกล้รูป เสียงไม้พื้นใต้เท้าดังกรอบแกรบ เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาหลายคู่กำลังจ้องจากมุมมืดของบ้าน นัท อยู่ไหนลูก เสียงเธอสั่น แต่ไม่มีเสียงตอบ จากชั้นบนของบ้าน มีเสียงฝีเท้าแผ่วเบา เหมือนเด็กกำลังเดินลากเท้าไปตามพื้นไม้ หญิงผู้เป็นแม่ค่อยๆเงยหน้ามองขึ้น เธอเห็นเงาร่างบางๆเดินผ่านหน้าบันได ร่างนั้นสูงเท่าลูกชายของเธอ นัท ใช่ลูกไหม เธอรีบวิ่งขึ้นบันได แต่เมื่อถึงชั้นบน เธอกลับเห็นเพียงห้องหนึ่งที่เปิดอยู่ ภายในห้องมีกล่องไม้ใบเล็กวางอยู่บนโต๊ะ กล่องนั้นสลักชื่อไว้ว่านัท เธอค่อยๆเปิดออก ภายในมีกุญแจรถคันเดิม กับกระดาษแผ่นเล็กๆเขียนด้วยลายมือของลูกชายว่า แม่ครับถ้าแม่มาเห็นข้อความนี้ อย่าอยู่ที่นี่ตอนกลางคืน ก่อนที่เธอจะได้อ่านต่อ เสียงบางอย่างดังขึ้นข้างหลัง แช แผ่ว เหมือนมีใครกำลังลากเท้าผ่านพื้นไม้ เธอหันกลับทันที ไม่มีใคร แต่ม่านในห้องเริ่มพริ้วแรง เหมือนมีลมพัดจากในบ้าน ไม่ใช่จากภายนอก กระจกหน้าต่างสะท้อน ภาพบางอย่างที่อยู่ข้างหลังเธอ หญิงชราในชุดผ้าถุงลายดอก ใบหน้าซีดขาว ยิ้มชาชา และวางมือบนไหล่ของเธอ นัทไม่อยู่แล้วลูกเอ๋ย เสียงนั้นแผ่วเบาแต่เย็นเยียบจนถึงกระดูก ตอนนี้บ้านหลังนี้มีเจ้าของใหม่แล้ว แม่ของนัทก้าวถอยหลัง แต่พื้นไม้ใต้เท้าเริ่มยุบลง เหมือนมีแรงดึงจากใต้พื้น เธอพยายามร้อง แต่เสียงกลับไม่ออกจากลำคอ เงาของหญิงชราเริ่มซึมหายไปกับผนัง แสงในห้องกระพริบ เสียงฝีเท้าดังขึ้นทั่วบ้าน เหมือนคนหลายสิบคนเดินอยู่ในทุกห้องพร้อมกัน ประตูทุกบานเปิดเองพร้อมกัน ลมแรงพัดวูบจนรูปภาพบนผนังร่วงลง กรอบรูปของนัทแตกกระจาย ใต้กระจกแตกนั้น แม่เห็นภาพใหม่แทนที่ ภาพของหญิงชรา ยืนคู่กับหญิงอีกคนที่หน้าตาเหมือนเธอ ในมือทั้งคู่ถือกุญแจรถสีดำคันนั้น และใต้ภาพมีป้ายไม้แผ่นเล็กเขียนไว้ว่า บ้านของยายกับลูกสะใภ้ของยาย เสียงหัวเราะของหญิงชราดังขึ้นอีกครั้ง สะท้อนก้องไปทั่วทั้งบ้าน ประตูทุกบานปิดสนิท ไฟดับวูบ เหลือเพียงกลิ่นน้ำอบที่ค่อยๆจางลงในความมืด และเสียงกระซิบสุดท้ายดังขึ้นข้างหู ทุกคนที่เข้ามาจะไม่มีวันจากไป เสียงนั้นยังคงดังก้องอยู่ในหัวของหญิงผู้เป็นแม่ ลมหายใจเธอถี่ขึ้นเหงื่อเย็นไหลตามขมับ ร่างกายเริ่มแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เธอพยายามมองหาทางออก แต่รอบตัวกลับกลายเป็นห้องมืดที่ไม่คุ้นเคย ผนังบ้านหายไปเหลือเพียงเงาเคลื่อนไหววนรอบตัวเธอ ทุกเงามีดวงตา ทุกดวงตามีใบหน้า และทุกใบหน้าคือของนัท แม่ เสียงลูกชายดังขึ้นจากเงาด้านหนึ่ง เธอหันไปทันที นัทยืนอยู่ในความมืด แต่แสงจากหน้าต่างสลัวเผยให้เห็นรอยยิ้มของเขา รอยยิ้มที่ดูเหมือนลูกของเธอ แต่ในแววตากลับว่างเปล่า แม่อย่ากลัวเลย เสียงของนัทนุ่มนวล แต่ทุ้มลึกและแปลกหู ยายบอกว่าแม่ต้องอยู่ที่นี่กับผม หญิงผู้เป็นแม่ถอยหลัง มือเธอสั่น ลูก นัทนี่แม่เองนะลูกจำแม่ได้ไหม นัทก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำอบลอยแรงขึ้น ผิวของเขาซีดจนแทบโปร่ง จำได้สิครับ แต่ตอนนี้แม่ต้องอยู่กับผมที่นี่ เขายื่นมือมาหา มือของเขาเย็นจัดเหมือนน้ำแข็ง แต่แรงบีบกลับแน่นจนเลือดแทบไม่ไหล หญิงผู้เป็นแม่พยายามดิ้น เธอมองเห็นเงาหญิงชราโผล่ขึ้นข้างหลังลูกชาย รอยยิ้มของหญิงคนนั้นขยายออกจนสุดแก้ม ยายดีใจที่ได้อยู่พร้อมหน้าแล้ว เสียงของหญิงชราก้องกังวานไปทั่วห้อง แสงไฟทุกดวงเปิดพร้อมกันอีกครั้ง เผยให้เห็นภาพบนผนัง ตอนนี้มีสามคนในกรอบรูป ยาย นัทและแม่ของเขา หญิงผู้เป็นแม่กรีดร้อง แต่เสียงนั้นเหมือนถูกกลืนเข้าไปในอากาศ เธอพยายามวิ่งไปที่ประตู แต่มันหายไป มีเพียงผนังที่ไม่มีทางออก ไม่มีใครหนีจากบ้านหลังนี้ได้ เสียงหญิงชราเอ่ยเบาๆ ใครที่ได้รับของจากยาย ต้องตอบแทนด้วยการอยู่ที่นี่ตลอดไป นัทมองหน้าแม่ ในแววตาเริ่มมีน้ำตา เหมือนเขากำลังต่อสู้กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น แม่หนีไป เสียงของเขาแผ่วเบาเหมือนลมหายใจสุดท้าย อย่าให้ยายเอาแม่ไปด้วย ทันใดนั้นแสงไฟดับวูบอีกครั้ง ทุกอย่างจมลงในความมืด เสียงหัวเราะของหญิงชรากลายเป็นเสียงกรีดร้องยาวสูง ดังราวกับทั้งบ้านกำลังร้องไห้ พื้นไม้เริ่มแตก ฝุ่นเก่าลอยขึ้นในอากาศ ผนังบ้านสั่นสะเทือน ประตูที่ไม่มีเมื่อครู่กลับปรากฏขึ้นตรงหน้า แม่ของนัทวิ่งสุดแรงไปทางนั้น เธอผลักเปิดออก และทันทีที่ก้าวออกมา ทุกอย่างกลับเงียบสนิท ไม่มีบ้าน ไม่มีถนน ไม่มีแม้แต่เสียงฝน มีเพียงทุ่งกว้างโล่งใต้ท้องฟ้าสีเทา บ้านหลังนั้นหายไปจากเบื้องหลัง แต่กลิ่นน้ำอบยังลอยอบอวลอยู่ในอากาศ เธอหันกลับมอง ที่พื้นซึ่งเคยเป็นที่ตั้งของบ้าน มีเพียงป้ายไม้ปักไว้หนึ่งแผ่น ตัวหนังสือค่อยๆปรากฏขึ้นเอง ขอบคุณที่มารับของคืน ตอนนี้บ้านอยู่ครบแล้ว หญิงผู้เป็นแม่ทรุดลง น้ำตาไหลพราก เสียงของลูกชายดังแว่วมาไกลๆ แม่ อย่ากลับมาอีกนะ เธอลุกขึ้นช้าๆ เดินห่างออกไปจากที่ตรงนั้น แต่ทุกก้าวที่เดิน เสียงฝีเท้าของอีกคนหนึ่งก็ดังตามหลังเสมอ เมื่อเธอหันกลับไปมอง ไม่มีใคร แต่เงาของเธอบนพื้นกลับไม่ขยับตาม มันยังคงยืนอยู่หน้าป้ายไม้ และค่อยๆเงยหน้าขึ้นยิ้ม ขณะดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า เสียงกระดิ่งลมดังขึ้นอีกครั้งในอากาศว่างเปล่า เหมือนเสียงจากบ้านหลังนั้น ที่ไม่เคยจากไปเลยแม้แต่น้อย เย็นวันนั้น ท้องฟ้าเหนือทุ่งกว้างกลายเป็นสีทองหม่น แสงสุดท้ายของวันสะท้อนบนหยดน้ำที่เกาะตามใบหญ้า หญิงผู้เป็นแม่ยืนเงียบ มองป้ายไม้เก่าที่เริ่มซีดจางตรงหน้า เธอสูดลมหายใจลึก กลิ่นน้ำอบจางๆยังลอยอยู่ในอากาศ แต่ครั้งนี้ไม่มีกลิ่นความกลัวอีกแล้ว มีเพียงความสงบแผ่วเบาเหมือนใครบางคนกำลังยิ้มอยู่ไกลๆ เธอหลับตา น้ำตาไหลรินอย่างเงียบงัน ลูก แม่จะจำไว้ว่าลูกช่วยคนด้วยหัวใจจริงๆ เสียงเธอเบาจนแทบกลืนหายไปกับสายลม เมื่อลืมตาอีกครั้ง ทุ่งหญ้าที่เคยแห้งแล้งกลับเริ่มผลิยอดสีเขียว กลิ่นดินหอมสดใหม่โชยมา และที่ปลายสายตา เธอเหมือนเห็นเงาเด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่คู่หญิงชรา ทั้งสองยิ้มให้ ก่อนจะค่อยๆละลายหายไปในแสงตะวัน แม่ของนัทหมุนตัวกลับ เดินช้าๆตามถนนลูกรังไปยังหมู่บ้าน หัวใจยังปวดร้าวแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ บางสิ่งในโลกนี้ไม่ได้ต้องการให้เราครอบครอง แต่ต้องการเพียงคนที่จำมันได้ ขณะเธอเดินจากไป เสียงกระดิ่งลมดังขึ้นอีกครั้ง แผ่วเบา อบอุ่นและนิ่งสงบ ที่บริเวณซึ่งเคยมีบ้านหลังใหญ่ เหลือเพียงป้ายไม้เล็กๆ ปลิวไหวตามแรงลม และข้อความสุดท้ายค่อยๆปรากฏขึ้นใหม่อย่างช้าๆ ขอบคุณที่ช่วยยายวันนั้น บ้านนี้ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนอีกแล้ว ทุกอย่างเงียบลง ท้องฟ้าสีทองเปลี่ยนเป็นคราม โลกกลับสู่ความปกติ แต่บางคืน เมื่อสายลมพัดผ่านทางเก่าริมคลอง ยังมีคนได้ยินเสียงกระดิ่งแผ่วเบา เหมือนเสียงหัวเราะของเด็กชายกับยาย ที่ยังคงเฝ้าบ้านหลังนั้นอยู่ บ้านที่เกิดจากความเมตตา และผูกพันระหว่างสองวิญญาณที่ไม่เคยลืมกัน แสงอาทิตย์ยามเช้าเริ่มส่องผ่านกลุ่มหมอกบาง ทุ่งหญ้าที่เคยเงียบงันกลับมีชีวิตอีกครั้ง เสียงนกร้องแผ่วเบาแทรกเข้ากับเสียงลมที่พัดเอื่อย หญิงผู้เป็นแม่ยืนมองไปยังจุดที่เคยเป็นบ้านหลังนั้น บัดนี้มีเพียงต้นไม้เล็กๆงอกขึ้นมาแทน เธอก้มลงแตะดิน สัมผัสอบอุ่นและนุ่มราวกับมีชีวิต เธอยิ้ม ยิ้มที่ปนทั้งน้ำตาและความโล่งใจ นัท แม่จะไม่ลืมลูกนะ เสียงเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ขอบใจที่ช่วยยาย ขอบใจที่ไม่ทิ้งหัวใจของลูกไว้ในความกลัว สายลมพัดผ่านเบาๆ กลิ่นน้ำอบจางๆลอยมากับอากาศ เหมือนคำตอบจากใครบางคนที่อยู่ไกลออกไป ในลมหายใจสุดท้ายของเช้านั้น เธอเหมือนเห็นเงาเด็กชายคนหนึ่ง ยืนยิ้มอยู่ใต้ต้นไม้ เคียงข้างหญิงชราที่มองเธอด้วยแววตาอบอุ่น ทั้งสองยกมือไหว้ ก่อนจะค่อยๆจางหายไปในแสงแดด ทิ้งไว้เพียงความสงบ และเสียงกระดิ่งลมที่ดังอยู่ในอากาศ หญิงผู้เป็นแม่หันหลังกลับ เดินไปตามถนนสายเล็กที่ทอดสู่หมู่บ้าน เธอไม่เหลียวกลับมาอีก แต่หัวใจของเธอรู้ดี ที่ตรงนั้นยังมีสองดวงวิญญาณ เฝ้ามองด้วยรอยยิ้ม แสงตะวันเช้าส่องกระทบป้ายไม้เก่าที่ปักอยู่ตรงนั้น อักษรสีจางยังคงมองเห็นได้ชัด บ้านของยายกับนัทที่นี่คือที่พักของความเมตตา เสียงกระดิ่งลมดังอีกครั้ง ก่อนทุกอย่างจะค่อยๆเงียบลง เหลือเพียงความสงบ และเรื่องราวของเด็กชายผู้เคยเก็บขยะ ที่ได้ทิ้งความดีไว้ให้โลกจดจำตลอดกาล